โอ้โหสี่ห้าตัวติดเลยครับพระเจ้าช่วย ดวงดีกว่านี้มีอีกไหม <laughs> โอ้โหขำจนสติแตกครับชั่วโมงนี้ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับ kumkrongtv เช่นเคยนะฮะ เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าโปเกซาก้าเหมือนเดิมนะ หรือที่มันเปลี่ยนชื่อเป็น Monster Play นั่นเอง วันนี้ ตามสัญญามีคนเรียกร้องมามากว่าให้ผมสุ่มนะฮะ จากคลิปที่แล้วที่ผมถามให้แล้วก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็มีเสียงตอบรับเป็นจำนวนมากว่าให้ผมสุ่ม อยากให้ผมเสียเพชรเหลือเกิน <laughs> อยากเห็นว่าเทพเจ้ากวางเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ แล้วผมสุ่มนี่จะได้ตัวอะไรหรือบ้างปะหรือเปล่า หรือว่าผมจะเจ๊งนะฮะ ถึงกับว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งผมอ่านแล้วผมโอ้โหรู้สึกสลดมากเลยฮะเขาบอกผมว่าถ้าวันนี้ผมไม่สุ่มเขาจะเลิกติดตามผมนะ โอ้โหผมนี่ช้ำใจมากเลยต้องรีบสุ่มให้เขาดูนะฮะ ไม่ได้ฮะเพื่อ เอฟ ซี และแฟนคลับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างกลับไปนะ หรือว่าจะเจ๊งน้ำตาร่วงกันไปเป็นแถบๆก็ได้นะฮะ แต่เดี๋ยวดูข้อมูลนะว่ามันแจกอะไรบ้างนะฮะ สุ่มครั้งที่หนึ่งได้สิบห้าชิป ครั้งที่สอง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ แล้วก็หินถ่ายทอดนะฮะ ดูแล้วก็จะขาดประมาณ สามสิบห้า ชิปนะฮะ หรือตีเป็น สามร้อยห้าสิบ ชิปเศษนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูในทีหลัง แต่วันนี้เอาแค่สุ่มก่อนนะฮะ สุ่มสิบครั้ง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันกี่รอบ เพื่อคุณผู้ชมได้เสมอฮะ วันนี้ ดองเพชรไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะฮะ หกรอบ สิบครั้ง หกรอบ ครั้งละ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะฮะ ดูครับ โอ้โห ได้เลยฮะวันนี้ แล้วก็ไอคลิปก่อนหน้านู้นที่ผมบอกสุ่ม ห้าสิบ ครั้ง แล้วมีคนบอกว่า ห้าสิบ ครั้งตรงไหน ห้าสิบ ครั้งตรงไหน ผมขอชี้แจงก่อนนะว่ามัน สุ่ม มันเขียนว่าสุ่ม สิบ ครั้ง สิบ ครั้ง ห้ารอบก็คือ ห้าสิบ ครั้งนะ ให้รู้โดยทั่วกันก่อนนะ จะได้ไม่ต้องมีพวกเกียร์หรืออะไรมาคอมเมนต์ด่าผมอีกนะฮะ โอเค แล้วก็ไอคลิปที่ สูตรที่เป็น เอ่อ ไอที่ให้กดหน้าเติมเงินแล้วกดสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย สองร้อยแปดสิบ เพชรแล้วได้ตัวเทพหลายๆคนที่ได้กันเนี่ยนะ ไม่ใช่สูตรของผมเองนะ ผมขอบอกก่อน ผมก็ให้เครดิตเขาไว้แล้วใต้คอมเมนต์ แต่ว่ามันโดน ดูดหายไปไหนไม่รู้ผมตั้งค่าไม่เป็นนะฮะ ผมจำชื่อเฟซพี่เขาไม่ได้แล้ว พี่เห็นในกลุ่มในแฟนเพจของ โปเกซาก้านะ พี่เขามาคอมเมนต์บอกเอาไว้นะฮะ ก็ไปหาติดตามกันได้ หรือถ้าพี่เขาดูอยู่ก็ ฝากแสดงตัวด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตให้ในครั้งต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราลองเอาไอ้สูตรกดเข้าเติมเงินนี้มาลองใช้กับสุ่มสิบครั้งดูว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันด้วยนะฮะ มันก็อยู่กับ ดวงด้วยฮะ ไม่ใช่ว่ามันจะได้ตลอด ไม่ใช่ว่าสูตรไม่ดีนะ สูตรมันดีฮะ มันถึงได้กันบ่อย อาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบเติมเงินหรืออะไรเงี้ย มันก็จะอาจจะพ่วงไปด้วย แต่ก็สูตรเป็นหลักฮะ ถ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านี้เกมก็ล้มไปแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูฮะ กดเข้าไปที่หน้าเติมเงินไวๆนะฮะ ป๊าบป๊าบป๊าบแล้วกดออกมาครับ กดไปที่สุ่มไข่ระดับสูง สิบครั้งครั้งแรกครับ ดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง <laughs> โอ้โห ได้เทพดาวฮะ <laughs> โอ้โห ไม่สักตัว โอ้โห นี่ได้ปลาครับ ปลา โอ้โห กินกันฉลาดเลยนะฮะวันนี้ โอ้โห แล้วก็ได้ชิป กิลาติน่าสิบชิปนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงฮะ รอบแรก <laughs> ถือว่าเจ๊งนะฮะ โอ้โห แล้วไม่รอช้าครับ ไปดูรอบสองกันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรนะฮะ ขอทำสมาธิก่อนนะครับ ไปลุย ป๊าบป๊าบป๊าบขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อมาแล้ว ขึ้นชื่อมาแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ยังได้อยู่ ได้ตัวเทพนะ ตัวที่หนึ่งมาแล้ว โอ้โห ถือว่าสูตรยังใช้ได้ฮะ ติดในครั้งที่หนึ่งถึงสามนะฮะ ก็ขอบคุณสูตรดีๆด้วยฮะ ขอให้พี่เขามาแสดงตัวใต้คอมเมนต์นะ ผมอยากให้เครดิตเขาจริงๆนะ รอบนี้ รอบที่แล้วก็ขออภัยด้วยถ้ามันไม่ขึ้น โอ้โห เดี๋ยวดูครับ โอ้โห นี่กระดองเต่านะครับ เทพเจ้าเต่า <laughs> โอ้โห ม้าน้ำนี่มาทุกรอบครับ ไม่ต้องห่วง โอ้โห แต่ก็ถือว่าคุ้มไปแล้วฮะ รอบนี้หูเต่ามาถึงสองตัวติดๆนะฮะ โอ้โห รอบนี้ถือว่าคุ้มจริงๆฮะ สุดยอด แต่มาตัวแรกปกติมันต้องมาในครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะ แต่นี่ ผมเพิ่งจะสุ่มไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เป็นรหัสใหม่ของผม ที่สร้างมาเพื่อเอาไว้สุ่มแล้วก็ไว้เล่นโดยเฉพาะนะฮะ เติม วี ไอ พี ไปแล้ว เพื่อเอามาแคร์ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ถือว่ารอบนี้นี่คุ้มสุดๆนะ ไปดูรอบที่สามกันเลยดีกว่าฮะ ว่าเราได้อะไร ไป ขึ้นไหม ชื่อขึ้นไหม ชื่อขึ้นไหม โอ้โห มาทำไมมีอยู่แล้ว โอ้โห หลอกหลอนจริงๆนะฮะ โอ้โห มา โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ รอบที่แล้วก็ถือว่าคุ้มไปแล้วฮะ ในครั้งที่สาม โอ้โห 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 ไอ้ได้ฉลามมากาเบียนะฮะ โอ้โห เทพเจ้าจริงๆฮะได้สองตัวติดจะบ้ากะละมังบ้าไปแล้วนะอูสติแตกเลยครับจังหวะนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวต้องไปดูนิสัยกันทีหลังนะว่าเราจะได้นิสัยอะไรไม่ใช่ได้มาแต่นิสัยไม่ดีน้ำตาร่วงนะเอาไว้เดินตามเฉยๆ โอ้โหรอบนี้ก็ยังคุ้มอยู่ฮะเราไปดูรอบต่อไปกันเลยดีกว่านี่เราไม่รู้ว่าสุ่มไปกี่รอบแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวขอสุ่มรอบนี้อีกทีแล้วออกไปดูนะว่าเราสุ่มไปกี่รอบแล้วลุย มา มาอุ้ยชื่อขึ้นมาแล้วชื่อขึ้นมา อ้าวโอ้โหโอ้โหฉลามสองทีติดฉลามสองทีติด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ยาฮูฮะทำเอฟเฟกต์เองเลยแล้วไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น <laughs> โอ้โหคุ้มกว่านี้มีอีกไหมอะคุ้มกว่านี้มีอีกไหม <laughs> โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มอีกทีนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูก่อนมาลุย มาชื่อขึ้นมาชื่อขึ้นชื่อขึ้นโอ้โหไม่มีชื่อขึ้นนะ ได้ชิป ลิกอะไรอะลูคาริโอมาสิบสองชิปนะฮะ โอเคก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะฮะว่าเราสุ่มไปกี่ทีแล้ว เราสุ่มไปห้าทีแล้วเหลืออีกทีนึงฮะเดี๋ยวลองกดที่เติมเงินใหม่อีกทีนึงครับปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหออกไปอย่างรวดเร็วออกไปอย่างอ้าวกดผิด <laughs> เอาไปเอาไป ไปที่เติมเงินครับปั๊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 บโอ้โหออกไปอย่างรวดเร็วออกไปอย่างรวดเร็วครับ มาที่ดัดแปลงสุ่มไข่ระดับสูงสิบครั้งไปลุยที่สุดท้ายมาโอ้โหชื่อขึ้นอีกแล้วชื่อขึ้นอีกแล้วโอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้โหแมงปอเนี่ยมา มาโอ้โห ตัวนี้มาทำไมไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเอาไว้เป็นเพิ่มค่า speed นะเดี๋ยวเอาไปเมกาเล่นๆนะไว้เดินตามเก๋ๆ ไหนมาลองดูกันหน่อยปั๊บ มาโอ้โห โอ้โหวันนี้ดวงมันทำด้วยอะไรกันนี่ โอ้โหสี่ห้าตัวติดเลยครับพระเจ้าช่วยดวงดีกว่านี้มีอีกไหม <laughs> โอ้โหขำจนสติแตกครับชั่วโมงนี้บ้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลองดูตัวต่อไปกันนะ โอ้โหจะบ้าตายพูดซะจนน้ำลายนี่กลืนไม่ทันละ <laughs> โอ้โหนานๆทีจะมีความสุขขนาดนี้นะฮะ ไปดูนะว่าตัวโอ้โหแมงปอแมงปอแมงปอ <laughs> โอ้โหสองตัวติดจะบ้าตายแต่ไม่เป็นไรครับชั่วโมงนี้ให้อภัย <laughs> โอ้ขอบคุณ จี เอ็ม นะครับ ขอยืมคำของ My Mate Nate หน่อยนะครับเขาไม่ได้จ่ายผมเพื่อที่จะรีวิวเกมนี้นะฮะ <laughs> แต่ผมเนี่ยจ่ายเขาเองนะในการซื้อ วี ไอ พี มาโอ้โหทั้งตั๊กแตนทั้งแมงปอมาเต็มๆ <coughs> ขอกลืนน้ำลายหน่อยครับ <laughs> โอ้โห มีแต่สัตว์ปีกครับรอบนี้ มาโอ้โห เทพเจ้าดาวนี่มาสองทีติดเลยฮะ โอ้โห เอาเป็นว่ารอบนี้คุ้มอีกแล้วฮะ พระเจ้า มันจะดวงดีไปไหน โอ้โห ขอบคุณสูตรดีๆ จากพี่อะไรสักอย่าง ผมพยายามนึกชื่อแต่ผมจำชื่อไม่ออกนะ ถ้าผมนึกได้เมื่อไหร่ผมจะเอามาขึ้นให้เลยนะฮะ โอ้โห ผมขอแนะนำตัวเป็นทางการนะ ผมชื่อเดอะฟิล์มนะฮะ สำหรับใครที่ถามผมพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร ใช่ฟาราเลมหรือเปล่า ขอตอบนี้นะครับว่า ไม่ใช่ฮะ ผมชื่อฟิล์มฮะ โอเคฮะ หลังจากที่เราสุ่มครบแล้วหกรอบนะ เราเข้าไปดูโปเกมอนกันก่อนดีกว่าฮะ ก่อนที่จะไปกดรับชิปนะฮะ <laughs> โอ้โห มีความสุขจริงๆ <laughs> พระเจ้า โอ้โห เนี่ยนี่ใส่ให้ชมก่อนนะ ผมจะไม่ขอบอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะ ให้ดูเห็นด้วยตาเองแล้วไปวิจารณ์กันเองนะ ผมก็จะแอบคิดในใจของผมคนเดียวนะฮะ เพราะตอนนี้มีความสุขสุดๆนะ ถึงมันจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ได้มีคลิปดีๆ และคลิปมาตรฐานอย่างนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันใน part นี้นะฮะ โอ้โห เราไปดูเรื่อยๆกันเลยดีกว่าครับ ผมขอดู skill นิดนึงนะ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้พวกตัวเทพๆนี่โอ้เป็น Attack นะฮะ เป็น Attack ลด Special Def เฉยๆนะฮะ ก็โอเคฮะ พอได้ฮะ ไปเดินเล่นขำๆ เก๋ๆ <laughs> โอ้นี่ลด Special Defense นะ แต่บวก Speed ก็แต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ปั้นหรอกฮะ เอาไว้ เอาไว้ ถือเดินเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ลบ Def เหมือนกันนะ บวก Defense โอเคฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคฮะ แต่โหหรือเปล่าไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะฮะ ผมพร้อมยินดีรับฟังทุกคนเลยครับผม โอ้ตัวนี้ไม่บวกไม่ลบฮะ ก็โอเคฮะ ปั้นได้ในระดับในระดับหนึ่งนะฮะ ก็ ผมอยากรู้มากเลย ใครที่รู้จริงรู้ลึก คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ เอ้ย ทุย <laughs> ดีใจจัดพูดไม่ถูก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ว่าระหว่างไม่บวกไม่ลบกับ เอ่อ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะฮะ ไม่บวกไม่ลบกับลบ defense บวก special defense เนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะฮะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาปั้นให้โชว์เป็น mega นะ โอ้โห มีตัวให้ ปั้นโชว์หลายตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนสำหรับแลกเทพเจ้ากวางนี่ขอไว้ part หน้าก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขอไปแลกเซเลบี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวชิปเศษชิปมันจะไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูเทพเจ้ากวางกันทีหลัง โอเค ผมขอกดรับนะ โอ้โห ดูกิจกรรมฮะ ได้ skill ทองอีกแปดอันนะฮะ โชคดีกว่านี้มีขายที่ไหน โอ้โห พระเจ้า ไม่มีแล้วนะฮะ โชคดีขนาดนี้ เดี๋ยวขอรับชิปกวางไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดโชว์กันทีหลังนะเลยจะรีวิวให้ดูว่าเทพเจ้ากวางจุตินะมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ โอ้สำหรับคลิปนี้ประสบความสำเร็จที่สุดตั้งแต่เท่าที่ช่อง F kumkrongtv เคยแคสมานะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครแล้วก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะฮะฝากกด subscribe เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการพัฒนาคลิปต่อไปนะสำหรับใครที่อยากฝากข้อมูลหรือ อยากให้ผมทำอะไรอยากอะไรอยากบอกอะไรกับผมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะไหนผมตอบได้ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่เชื่อก็ลองคอมเมนต์ดูได้ฮะ <laughs> ผมก็พยายามจะตอบให้ทุกคอมเมนต์และให้ทั่วถึงมากที่สุดนะฮะสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้ตอบก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยจริงๆนะบางทีอาจจะมองไม่เห็นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามชมนะฮะ